สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับในรายการ คิดซีทีวี นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Team Fortress นั่นเองครับ วันนี้เราก็จะมาบุกตะลุยเกียน Team Fortress กันนะฮะ โอเคครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับตัว Engineer นะครับ ก็อันนี้ผมก็เล่นไปแล้วนะครับ ซึ่งก็เล่นได้ไม่นานหรอกครับผม วันนี้ตั้งป้อมบุกถล่มนะครับ ยิงแม่งหน้าแหกครับสันแหลกขาดครับผม สองอันนี้ต้องอยู่ด้วยกันสิ อ่าสองนี้ต้องอยู่ด้วยกันสิสองนี้ต้องอยู่ด้วยกันสิเอาบอนะครับ Engineer สายจูรันโอ้ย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 กูติดมึงกูติดมึงกูติดมึงอะคิดจะบุกอะคิดจะบุกเหรอคิดจะบุกเหรอมึงโผล่มาได้จะบอกมึงจะออกมาเว้ยเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะสวัสดีหนูสวัสดีหนูมันจะลงมาเผาแล้วว่ะจะลงมาเผาเราอะจะลงมาเผาเราจะลงมาเผาเราจะลงมาเผาเรา no อุ้ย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 มันยิงเครื่องเรา มันยิงเครื่องเรา มันยิงเครื่องเรามาบาเลียศักดิ์สิทธิ์ครับบาเลียศักดิ์สิทธิ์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 ยัดแม่งเลยเอาดินะครับไอเทมเหล่านี้ผมก็ไปได้มานะครับผมเฮ้ยอย่าเพิ่งยึดคืนเดี๋ยวเฮ้ยยึดมาก่อนไม่ต้องมายึดเบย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 อะไรอะไรยินทำอะไรยินทำอะไรยินทำอะไรวางเอาไปเอามาตั้งบนนี้ดีกว่าครับไหนหุ่นเราอยู่ไหนหุ่นใครเราอยู่นี่ไหมยกไปยกไปยกไปลุกยกไปทางยิงของกูได้แล้วยิงซ่อมอยู่สัตว์เอาดิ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 มาดิอะไรเนี่ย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 ซ่อมซ่อมซ่อมก่อนซ่อมก่อนไม่ได้ Thank you very much. I see you. ยิงแม่งเลยสัตว์มันไส้ ยิงแม่งอีกรอบหนึ่ง ไม่สน ไม่สน ยิงไม่ดี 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 ยิงดัก ยิงดัก ยิงดักไอ้ ยิงแม่งรัวๆ ยิงแม่งรัวๆ เอาบละนี่ อะไร หนูข้างบนนั้นตัวหนึ่งเห็น ยังไงเดินอยู่นะ นะ นะ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ไป ไปไหนเล่า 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 จะไปไหนเล่า จะไปไหนเล่า อ้าว หมด no นบ นะครับ จบแค่นี้แหละ ก็พันนี้ก็มาเล่นให้ดูเฉยๆ เอ่อ แก้หลังจากที่ไม่ได้มาเล่น สองสาม อาทิตย์นะครับ ก็สำหรับพันนี้ลาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า ส่วนเกมอื่นเดี๋ยวค่อยมาติดตามชมกันทีหลังนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย